สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับลำโพง บลูทูธนะครับลำโพงไร้สายบลูทูธนะครับยี่ห้อ DIVOOM นะครับรุ่น ONBEAT ห้าร้อย นะครับ ก่อนจะซื้อตัวนี้เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีผมเล็งเจ้าตัว Bose นะครับ SoundLink Mini เอาไว้เสียงดีมาก ตัวเล็กเสียงดีราคาแพงมาก เก้าพันเก้าร้อย นะครับ ระหว่างที่รอเก็บตังค์เนี่ยก็ทนไม่ได้ อยากจะหาลำโพงบลูทูธสักตัวมาฟังแก้ขัดไปก่อนนะครับ ไปจ้าเอ๋นะครับเจ้าตัวนี้นะครับที่บิ๊กซีมา ไม่รู้จักหรอกว่าเป็นยี่ห้อดังแค่ไหน เอามาค้นหาที่บ้านดูอีกครั้งในวันต่อมาว่าเป็นยี่ห้อจากจีนนะครับ แล้วเสียงคนที่เคยใช้เนี่ย ค่อนไปทางบวกนะครับ แล้วก็วัสดุ ก็คิดว่าท่าทางจะดูดี ผมก็เลยลองดูนะครับ ราคา สองพันเก้าสิบ บาทนะครับ ที่บิ๊กซีซื้อนะวันที่ สิบสาม นะฮะ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับปัจจุบันหน่อย นะครับ ก็เลยหยิบมาเลย สองพัน คิดว่าน่าจะคุ้มนะครับลำโพง สองจุดหนึ่ง นะฮะ มีวูฟเฟอร์เล็กๆตรงกลางครับลำโพง สอง นิ้วนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ สาม นิ้วตรงกลางนะครับ เป็นเป็นวูฟเฟอร์ สาม นิ้ว แล้ว เสียงนะครับที่ที่ได้ฟังช่วงกลางวันก็ถือว่าพอใจนะครับ พอใจมากนะครับ คือตอนตอนลองเสียงที่ร้านเนี่ย โอเคนะ คือฟังปุ๊บเฮ้ยมัน มันก็ดังดีอะนะครับ มีเบสนะครับ มีเบสแล้วก็เสียงร้องนะครับ เสียงเครื่องดนตรี โอเคโอเคมาก นะครับ เลยไม่ลังเลครับ ซื้อมาเลย แก้ขัดได้แน่ๆนะครับ ค่อนข้างคุ้มเลย สองพัน บาท แล้วพอมาฟังที่บ้านนะครับ ทั้งในห้องและกลางแจ้งที่ว่าเฮ้ยมันมันเจ๋งอะคือพอฟังกลางแจ้งแล้ว มันมันดังดังดีเหมาะสำหรับปาร์ตี้นะครับใครจะมา กินข้าวย่างเนื้อกินเหล้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตัวเนี้ยคุ้มใช้ได้นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ถ้าชาร์จเต็มจะอยู่ได้ แปด ชั่วโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเปิดดังเปิดเบา ก็ตีซะห้าถึงแปดชั่วโมงแล้วกันนะครับ DIVOOM ONBEAT ผมจะแกะกล่องให้ดู ซึ่งแกะมาแล้วแหละ แต่ว่าจะดูว่าพอ กล่องที่ถูกเอาออกไปแล้วเนี่ย ข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ นี่คือแจ็คเก็ตนะครับเฉยๆบางๆนะครับไม่มีอะไรมาก นะฮะ ก็ด้านข้างนะครับจะบอกสเปค นะครับว่ามีอะไรนะครับ ก็หนักประมาณ โลนึงโลกว่าๆนะครับ ด้านหลังก็เป็นคำ แนะนำนะครับ แล้วก็โฆษณาเบื้องต้น นะครับ หลายๆภาษาไม่มีภาษาไทย นะครับ OnBeat อันนี้ นะครับ กล่องนะครับ มีหูหิ้วเล็กๆนะครับ วิธีเปิดก็เป็นเปิดมาด้านข้างเนี่ยกระดาษแข็งนะกล่องกระดาษแข็งดูดีดูดีมากนะครับ เปิดออกมาก็จะเจอนะครับ กล่องเล็กๆนะครับ ข้างในมี อุปกรณ์อะไรบ้าง ข้างในก็จะมีแค่ สายนะฮะ สายสองเส้นนะครับ อันแรกก็คือ นะครับสายชาร์จ mini ยู เอส บี นะครับ เอาไว้ชาร์จอย่างเดียว ต่อมาก็ สาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เอาไว้ใช้กับเครื่องเล่นเพลงที่ไม่มีบลูทูธพวก iPod Classic อะไรพวกเนี้ย แล้วก็เครื่องเล่นอื่นๆนะครับ ก็คู่มือ นะครับที่ยังไม่พับ <laughs> นะครับ ก็ เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดไม่มีภาษาไทยนะครับ เอาไว้ก่อน ต่อมาเจ้าตัวผลิตภัณฑ์กันบ้างนะครับ นี่นะครับ ขนาดและน้ำหนัก ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าใครเคยเห็นตัว ที ดี เค เอ สามสาม นะฮะ ขนาดใกล้ๆกันนะครับ แต่จะหนากว่าเยอะ นะครับ วัสดุด้านข้างเป็นพลาสติกนะฮะ พลาสติกแข็งนะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะรู้สึกจะเป็น อาจจะเป็นพลาสติกหรือ เหล็กบางๆไม่แน่ใจครับ แต่มันจะคล้ายๆ ไอตัวรังผึ้งที่ปะหน้าลำโพงบ้านเราทั่วๆไปนะครับ ดูดีเนี้ยบนะครับ ลวดลายก็ก็ก็ดูดีนะ ลายสวยเลยทีเดียวนะครับ ขอบสี เทานี่คมนะฮะ คมมากงานประกอบเนี้ยบ นะครับ ส่วนพลาสติก นี่นี่เป็นพลาสติกเงานะครับ ด้านข้างจะมีปุ่มอยู่สามอันนะครับ เปิดปิดนะครับ รู เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ และ ใส่รูชาร์จนะครับ มี ยู เอส บี ด้านบนนะครับ มีปุ่มบวก เอ้ย ลบ บวก แล้วก็โทรศัพท์นะครับ นี่คือลดเสียง เพิ่มเสียง มันก็สามารถใช้แทนลำโพงโทรศัพท์ได้นะครับ คุยโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ตัว ลบและบวกเนี่ย เมื่อกด ปกติจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียง แต่ถ้ากดค้างจะเป็น previous หรือว่าเพลงก่อนหน้าและ next นะครับสำหรับปุ่มบวกคือเพลงถัดไปต้องกดค้างก่อนมันถึงจะเปลี่ยนให้ แม้เราจะเล่นจากเครื่องเล่นไหนก็ตามนะครับแจ๋วดี แล้วก็ เอ็น เอฟ ซี ถ้าเป็นลูกเล่นเพิ่มเติมของโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่สามารถเปิด เอ็น เอฟ ซี แล้วก็เอาโทรศัพท์มาวางแมะไว้ตรงนี้นะครับ มันก็จะแพร์หรือจับคู่ระหว่างโทรศัพท์กับ ลำโพงนี้ได้เลยทันทีง่ายมาก นี่ก็ดีเป็นจุดขายที่ดีอย่างหนึ่ง นะครับ แล้วผมจะ บอกว่า เอ่อ อ่าด้านด้านล่างนะครับ มีปุ่มยางกันลื่นนะครับ นี่มาให้ คุณฟังเสียงดูแล้วกัน ซึ่งมันไม่ได้ถ่ายทอดเสียงได้ตรงกับที่ผมได้ยินจริงหรอก แต่ว่าอาจจะพอเป็นช้อยส์ได้นะครับ ก็เปิดก่อน อ่าครับดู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 นะครับ ถ้าไฟกระพริบนั่นแสดงว่ามันยังจับคู่ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าไฟติดค้างแล้ว นะครับ แปลว่า จับคู่สำเร็จนะครับ กับ อุปกรณ์มือถือหรือเครื่องเล่นเราได้นะครับ ผมจะลองให้ฟังสักเพลงดูนะครับ ตั้งไว้ก่อน เราเพลงใหม่ๆนะแล้วกันนะครับ นะครับเราเปิดเพลงของโค้ชแตมดูนะครับ
เอาอีกแล้วสินะ เราอีกแล้วสินะ ไปรักตัวเขาชอบตัวเขาแต่เขามองเราเป็นแค่ขยะ แล้วมันตลกมา พอใครสักคนเข้ามา บอกรักแต่เราชอบแต่เราเราคนนั้นไม่ชอบเขาอะ รับบทเป็นผู้กระทำสลับกับบทโดนทำร้ายเพียงแค่ฉันเฝ้ารอแต่คนที่ใช่ไม่เคยตั้งใจให้ใครต้องมาเจ็บช้ำ ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน ฉันชอบใครเขาก็ไม่ชอบฉัน พอเขาไม่ชอบเราเราก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันความรักมันประหลาดไม่ค่อยมีโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกัน โอ้ สักที เรื่องมันก็เป็นซะอย่างนี้
คือจะบอกว่านะฮะเครื่องเล่นเพลงของผมเนี่ยจะเปิดแค่ครึ่งหนึ่งนะครับ
มันรองเท้ามันอยู่มากมายนะ แต่ซื้อทั้งวง
นะครับแต่ว่าเจ้าตัวลำโพงเนี่ยนะครับ
เขาไม่มีช้อน
จะเปิดดังสุดนะครับนั่นแปลว่าถ้าหากเราเปิดเครื่อง
อาหารแต่ พับผ้า
จากเครื่องเล่นดังสุดแล้วเนี่ย
โทษทำไมมันเป็น
ผมว่า โอเคทำให้ข้างบ้านรำคาญได้
ฝันไม่ใช่
แม้ในห้องนะครับจะเล็กหรือจะใหญ่เนี่ยเพราะพอเพียง และยิ่งกลางแจ้งเนี่ย ได้เลยนะครับเปิดฟังดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ก็มันได้ว่ะมันเจ๋งดีนะฮะคุ้ม สองพัน กับอีก เก้าสิบ บาท นะครับถ้าหากใครยังไม่มีตัวเลือกนะครับหรือตัวเลือกจำกัดนะแนะนำเลยตัวนี้ DIVOOM ONBEAT ห้าร้อย นะครับเราไปฟังเสียงกันดูนะครับ อยู่ Big C ลองไปดูเขาน่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายคนหนึ่งแล้วก็ตาม ศูนย์การค้าไอทีทั่วๆไปนะครับ แล้วคุณจะรู้สึกว่า ราคา ห้าพัน หกพัน เนี่ยนะครับกับเสียงราคา สองพัน นะครับ ความต่างอาจจะไม่ได้มากสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องเสียงนะครับแต่หากว่าใครหูเทพก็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 คิดว่าคุณน่าจะวิจารณ์ได้ตรงไปตรงมาวันนี้คือมันอาจจะไม่ดีอย่างที่ผมว่า นะครับแต่สำหรับคนทั่วๆไปที่งบจำกัดตัวนี้คุ้ม นะครับและผมก็ยังต้องต้อง ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะฮะว่า ตัว ถัดไปที่เป็นราคาแพงขึ้นเนี่ยมันจะดีเท่าเท่าตัวราคาถูกนี้ไหมนะครับขอบคุณมากที่ เปิดมารับชมนะครับหวังว่าจะเป็นตัวเลือกที่เป็นประโยชน์กับคุณครับสวัสดีครับ